เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map arise crossover นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาทำอาวุธ rank S นะครับ อาวุธของด่านล่าสุดนั่นเอง หรือก็คือนี่ครับ Twin Dragonic Axe นะครับ แล้วดูนี่ผมอยู่ rank A ใช่ไหม damage หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งหก คิว เอ นะครับ แล้วก็ติด Enchant Sharpness แปด นะครับ ถึงจะได้ damage ประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะทำให้มันกลายเป็น rank S นะครับ ซึ่งเงินที่ผมฟาร์มมาเนี่ยก็ฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนี่ เงินผมมีทั้งหมด สิบเอ็ดจุดหกเก้า คิว ไอ นะ พอเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะฮะ ผมคำนวณมาแล้วนี่ เราก็ยังมีพวกขวานคู่ rank B แล้วก็ rank D อยู่ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าขอซื้อไปให้หมดเลยแล้วกัน เพราะว่าผมคิดว่านะ อาวุธเนี่ยผมจะทำถึง rank เอส เอส ไปเลยก็ซื้อไปเลยนะทุกคน ผลาญตังก่อนผลาญตัง กดจนนิ้วหงิกแน่นอน โอเคหมดละ เรียบร้อย โอ้โห <laughs> กี่เล่มก็ไม่รู้เนี่ย ซื้อมาเยอะมากนะครับทุกคนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปอัปเกรดเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเอาดาบเราไปรวมกันดีกว่า แล้วก็ถ้าวันนี้ได้ enchant ดีๆนะครับ ผมก็จะสอบขึ้น rank N plus ไปเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ตัวละครผมอยู่ rank N แล้วเนาะ เราจะสอบขึ้น rank N plus กันนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา เดี๋ยวเราจะรวมดาบกันเลยดีกว่าครับ ปึ๊บ rank E ก่อนเลยแล้วกัน ใส่ไปครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะขวาน rank E หมดแล้วเหรอ ยังเหลืออยู่นี่ เมื่อกี้มันไปตี rank D นะครับ นี่ rank E ยังเหลืออยู่ เอา rank E ก่อน ตีเพลินไปหน่อยครับทุกคน ไปเผลอตี rank D เฉยเลย แล้วก็ชุดสุดท้าย ปึ้ง เรียบร้อย เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน หมดหรือยัง อ่ะโอเค rank E หมดแล้ว ที่เหลือก็ตี rank D ขึ้น rank C ครับ มาเลย rank D ขึ้น rank C หมดหรือยัง โอเคหมดละ ต่อไปก็ตี rank C ขึ้น rank B นี่ครับ ตีไปเลย rank C rank C ไม่เอา ยังยังยังเออเอา rank C ก่อน เดี๋ยวเพิ่ง rank B โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ rank B ขึ้น rank A ครับ มาเลย rank B ขึ้น rank A หนึ่งอัน แล้วก็สองอัน เรียบร้อยฮะตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวปลดอันนี้ออกก่อน นี่ครับ ตอนนี้เรามี rank A สามอัน damage พื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด คิว เอ นะครับ บอกเลยว่าโคตรแรง มา เดี๋ยวเราตีขึ้นไปเป็น rank S กันเลยดีกว่านะฮะ เราจะได้อาวุธ rank S มาใช้แล้ว โอ้โห <laughs> ใช้เพชร หนึ่งจุดห้าสี่ คิว เอ เลยเนี่ย อ่ะ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห damage สองเท่า เกือบเกือบสองเท่าเลยนะฮะ rank S โอ้โห สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวผมขอดูผงก่อนแป๊บนึง ผงผมเหลือ <laughs> เหลือไม่เยอะแล้วด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอตีก่อนแล้วกัน ผงเหลืออยู่สามร้อยนะครับ โอ้โห ตีได้สองทีเองเหรอ อ่ะ ตีไปแล้วกัน หนึ่ง sharpness สอง ทีที่สองได้ loot ทีสามติดไหม เอ้ย ได้อยู่ โอ้โห หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วทุกคน เดี๋ยวขอไปแลกผงมาก่อนนะแป๊บนึง ขอแลกผงสักครู่สักครู่ อ่า มาครับ มาแลกผง มาแลกผง ขอผงหน่อยครับ อ่า ขอผงหน่อย อ่า เดี๋ยว อันนี้ อ่ะ แลกกันไปยาวๆ โอเค หมดละ ต่อไปกันนี้ฮะ มันน่าจะทำไอ้นี่นะ ผู้พัฒนาเกมน่าจะทำให้แบบว่าสามารถซื้อได้ด้วยคลิกเดียวเลยอ่ะ เออ เลือกจำนวนสูงสุดแล้วก็แบบกดคลิกเดียวแล้วจบเลยเนี่ย มันจะได้ไม่เสียเวลา อันนี้มันแบบ กดทีละอย่างทีละอย่างทีละอัน หรือว่า หรือว่าเกมเขาจงใจให้มันเป็นแบบนี้ครับคนดู ให้แบบว่าทำอย่างเงี้ยมันจะได้เสียเวลาขึ้น <laughs> อย่างนั้นหรือเปล่า มา เดี๋ยวเราไปตีกันต่อครับ ไป enchant กันต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห enchant ได้แค่แบบสองรอบทุกคน ผม enchant ได้อีกแค่สองรอบเท่านั้นเองอะ โอ้ย มันช่างยากเย็นซะเหลือเกิน มา ขอเหอะนะ sharpness แปด sharpness แปด หูขี้ ติดขี้เจ็ดแต่ไม่มี sharpness มาให้เลยพี่ อ่ะ โอ้โห loot เออ ไม่ ไม่ติดละ แล้วผมเหลือตั๋ว ผมเหลือตั๋วไอ้นี่ไหม ticket ผมตีได้ห้าครั้งครับ ticket ผมตีได้ห้าครั้ง มาลองกันหน่อยว่าใช้ ticket ตีมันจะเป็นยังไง ครั้งที่หนึ่ง โอ้ย sharpness เจ็ด sharpness เจ็ดทุกคน sharpness เจ็ด เดี๋ยวขอไปดู ดี พี เอส ก่อน ถ้า ดี พี เอส รวมมันประมาณสามร้อย ดี พี เอส นี่ผมว่าผมอาจจะพอก็ได้นะที่ sharpness เจ็ดอ่ะ อือ sharpness เจ็ดว่ะ ดูมันออกมาให้ดิคนดู ดูมันออกมาให้ผมดิ มันออก sharpness เจ็ดอ่ะ เราอยากได้ sharpness แปดอ่ะ อ่ะดู ดี พี อ้าวลืมใส่ เฮ้ <laughs> ลืมใส่ อ่ะ ดี พี เอส อยู่ที่เท่าไหร่ อุ้ย สี่ร้อย สามร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงสี่ร้อยเลย เฮ้ย ผมว่าน่าจะสอบขึ้นได้ ผมว่าน่าจะสอบขึ้นได้ทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองสอบดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนการตั้งค่านิดนึง เปิดโจมตีอัตโนมัติด้วย โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราไปลองเอ่อลองสอบขึ้น rank N plus กันครับทุกคน เราจะขึ้นเป็น Hunter rank N plus แล้วตอนนี้ มา ขอลองหน่อยละกัน ลองของ ลองของทุกคน น่าจะได้นะ ผมว่าน่าจะได้นะ อืม มัน มันเกิน สามร้อยห้าสิบ ไปแล้วอะ ดี พี เอส เรามันอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ ถึง สี่ร้อย อะ ผมว่าน่าจะมีโอกาสได้นะครับ มา ลองดูแล้วกัน ถ้าติดไฟหรือติดขีด้วยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทุกคน เฮ้ยผมว่ามีโอกาสได้ว่ะ มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาส แต่อาจจะยากหน่อยนึงนะครับอาจจะต้องแบบ <laughs> รีบหน่อยนะฮะช้าไม่ได้ ตอนนี้แบบ ชั้นที่อ่าห้องที่ห้าแล้วนะครับทุกคนเหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีครึ่งทันพวกวะเนี่ย <laughs> มันจะทันปะวะ ขอให้ทันขอให้ทันนะครับทุกคนสาธุ ถ้าไม่ทันก็ต้องรอลุ้นอ่ะรอลุ้น sharpness แปดอ่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าตีอีกรอบเนี่ยผมจะได้ sharpness แปดมาหรือเปล่านะขอแค่แบบติด sharpness แปดอันเดียวก็ได้ไม่เอา op อื่นเลย <laughs> ถ้าติด op อื่นมาด้วยก็ดีแต่ว่าถ้าไม่ติดเนี่ยก็ขอแค่แบบ sharpness แปดนะทุกคน sharpness แปดมันจะแรงมาก ดี พี เอส เออไม่ใช่ ดี พี เอส ดิเขาเรียกว่าอะไร damage เอ่อ damage ของอาวุธผมเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปสองร้อย คิว เอ เลยนะ ตอนนี้มันอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวผมขอลงแบบว่าไปให้สุดก่อนนะว่าผมจะไปได้ไกลประมาณกี่ห้องนะทุกคนเหลืออีกห้านาทีทุกคนอีกห้านาทีครึ่งโอ้โหรู้ได้เลยว่าแบบไม่น่าทันไม่น่าไหว อ่ะไปต่อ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  เนี่ยอยากมีห้องแบบนี้สัก สามสี่ ห้อง <laughs> ประหยัดเวลาเยอะเลย โอเคห้องที่สิบแล้วเหลือเวลาอีกห้านาที ไม่น่าทันหรอกอาจจะไปอยู่ที่ประมาณห้องที่ยี่สิบอะทุกคน สิบเก้า ยี่สิบประมาณเนี่ยผมว่า โอ้เกือบเข้าห้องบอสได้อะไม่น่าทันนะครับยี่สิบสองวิเองโอ้ไม่น่าทันนะทุกคน เสียดายนะเนี่ยแบบเกือบจะถึงห้องบอสอยู่แล้วอะถ้าเราได้ sharpness แปดนะผมว่าได้เลยเอออาจจะแบบฉิวเฉียดหน่อยแต่แบบได้เลยแน่นอนเนี่ย อือหือ เนี่ยคือมันจะจบอยู่แล้วอะห้องยี่สิบอะ สามสองหนึ่งเรียบร้อยครับหมดเวลา เราต้องได้ sharpness แปดนะภาวนาให้เราได้ sharpness แปดถ้าผมได้ sharpness มาใช่ป่ะ sharpness แปดมาปุ๊บเนี่ยอืมเอาลืม save อยู่ตรงนู้นอีกถ้าผมได้ sharpness แปดมาขึ้นได้แน่นอน N plus ยังไงทุกคนก็ต้องได้เห็น rank N plus ของผมนะครับเสียดายไม่ทันนะอีกนิดเดียวจะถึงห้องบอสอยู่แล้วโอ้โห อ่าเดี๋ยวลองไป enchant ดูแล้วกันผมเหลือโอกาส enchant อยู่ประมาณ อ่าสี่รอบนะครับทุกคนสี่รอบ <laughs> ใช้ ticket ซะด้วยแอบประเด็นคือแบบเราใช้ ticket ด้วยไง เดี๋ยวถ้า ticket แล้วใช้ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเราไปหาผงกันเนาะ มาแล้วมาแล้ว ขอเลยขอเลยรอบเนี้ยขอเลย sharpness แปด เออลืม sharpness แปด Vorpal เอามาทำไม เอา Vorpal มาทำไมเนี่ย sharpness แปดเลยครับ sharpness แปดเลยครับ sharpness Vorpal สองเหมือนเดิมเลย โอ้โห เกลือ อย่างเกลือ sharpness แปด Vorpal Vorpal เจ็ดเอามาทำไมถ้าไม่ติด sharpness ให้เนี่ย เหลือทีสุดท้ายละเออโอ้โห loot loot ทุกคน loot เกลือเค็มๆเลย เกลือเค็มๆเลยเนี่ยโอ้โหไม่พอซะเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ เรามันยอมไม่ได้มันเหลือแค่แบบทีสุดท้ายใช่ไหมมันเหลือทีสุดท้ายใช่ไหมผมขาดอีกแค่อ่าเท่าไหร่นะสิบ ticket นะ ผมขาดอีกแค่สิบ ticket เท่านั้นครับ ก็ขอใช้ Robux ไปก่อนแล้วกันอ่าสิบ ticket ก็สิบ Robux นะครับ อ่ะ มา ทีสุดท้ายแล้ว sharpness แปดฮึ อ่ามันเกลือมันเกลือทุกคนเกมมันเอ่อออกเกลือให้ผมนะครับโอ้โห เกมมันยังเกลือเลยฮะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เอาเป็นว่านะครับสำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมฟาร์มผงมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันเดี๋ยวจะหาให้ได้เลย sharpness แปดเนี่ยพอได้ sharpness แปดมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปลง up rank กันนะครับจาก rank N เป็น rank N plus นะครับเดี๋ยวเรามาดู damage กันว่ามันจะได้เท่าไหร่เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนไปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะครับผมถ้ามีอะไรคอมเมนต์ไปด้านล่างตรงนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับจุ๊บๆ